สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ก็ วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกเก้า มาตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่คือเก่าพี่น้อง ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่พี่น้องเด้อ ของอาจารย์ไก่บ่เข้าพี่น้องหลุดเลยหลุดหมดเลย หลุดทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่บ่ไง บ่มีจักตัว เลขวิ่งก็บ่เข้า จับคู่ก็บ่มี แต่ว่าหลุดหมดเลย หกเก้า ลาว วิ่งรูดบนล่าง สี่ครับ สี่ เจ็ด เน้นสี่ เพิ่นเน้นให้สี่ได้อพี่น้องเด้อ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เก้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า พี่น้องมาเจ็ดสี่สี่เจ็ดก็จะจัดได้เด้อ เจ็ดหก เจ็ดเก้า ส่วนเลขสามตัวนะพี่น้อง สอง สี่หก สอง เจ็ด ห้า ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้อง นี่แหละเพิ่นเน้น ติดกันเลยนี่ สี่หกกับเจ็ดห้านี่ตัวเน้นเพิ่น เน้นทั้งติดสี่ติดเจ็ด วันพุธยี่สิบเอ็ดมกราคมหกเก้าลาวพัฒนาอาจารย์ไก่บนล่างวิ่งสี่กับเจ็ด เน้นสี่ สี่ศูนย์สี่สามสี่ห้าสี่หกสี่เก้า เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเพิ่นเน้นสี่หกกับเจ็ดห้า ส่วนเลขสามตัวนี่คือ สอง สี่หกสองเจ็ดห้า เนาะพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา ท่านมากัจังจัดพี่น้องมามาเข้ากระพาน ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผม เอามันมาเฮงๆปังๆกันได้พี่น้องได้มือแรกสองทุ่มครึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคได้พี่น้องได้อ สวัสดีครับผม